เพิ่นมาบอกงาน
โดย
ในกับเพิ่นกลับ
ผู้ใดเนาะแนมไปคุณอันนี้ก็อาปลอด เงินเนาะทางแม่วีเพิ่น้ฝากมาให้ค่ะ
โอ
นอนเผาเครื่อง11คืนเนาะเป็นจำนวนเงินอยู่500,000ก็อยากให้ทางบลอดขอบบุญขอบคุณแม่วีแม่ซีทีมงานทุกคนเนาะอยู่ฝั่งไทย
อ๋อ อ๋อขอบคุณขอบคุณเนาะอันแม่วีแม่ยังขอแม่วีเนาะแม่นบอก
โดย แม่วี แม่วี
แม่วีเนาะ
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเมื่อสุขุสุขคนเนาะบ่ว่าฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดวงสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย วันนี้สาวดวงกับสีมามอบเงินให้ทางลุงหลอดเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นนอนเผาเครื่องคองเนาะโดยกะเป็นเงินทางแม่วิเพิ่นฝากมาให้ลุงหลอดเนาะเป็นจำนวนเงินอยู่500,000กีบเนาะค่ะเพิ่นนอนเผาเครื่อง11คืนเนาะพี่น้องเนาะ โดยตอนนี้ทางเพิ่นกะกำลังเฮ็ดเวียกอยู่เนาะก็ไอ้มากอยู่เทิงเนาะเดี๋ยวเราสิไปมอบเงินให้เพิ่นกันเลยนะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ กำลังเลื่อยไม้อยู่เนาะ ทางลุงศูนย์เพิ่นก็
บ่ฮ้อนเนาะ
ยังขับป่าอยู่ทางลุงศูนย์เพิ่นเนาะ
ขอโทษขออภัย ป้าโตกับทอน
โดย อากาศร้อนแห้งเพิ่นว่าบ่าวจะม่ำเพิ่นก็เลยปลาเสือเนาะสบายดีเด้อมาทุกคน
สบายดีสบายดี
โอ้ย ทางลุงหลอดอันนี้เฮาก็เฮ็ดห้าวระเบียงแล้วเลยเนาะภาคหนึ่งเนาะ แล้วก็ย่างภาคนี้เนาะภาคทางกลางนี่ก็ยังสิเห็ดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิเห็ดคันไดเสื่องกลางเลยเนาะโดย เดี๋ยวเฮาสิขึ้นไปมอบเงินให้บ่าวหลอดกันเลยเนาะ เป็นขาขนมเนาะที่แม่วิ ฝากเงินมาให้ทางบ่าวหลอดเนาะ ค่ะทั้งขาขนมแล้วก็ทั้งขานอนเผาเครื่องเนาะ โดย เดี๋ยวเฮาสิขึ้นหาฝนเนาะ เอาขึ้นทางนี้ก็ได้บ่บ่าวหลอด
เออบ่ฮู้ว่าแล้วสิเอา ใส่สามบ่
สบายดีแม่
ใส่ สามแล้วกัน หนึ่งก็ได้ใส่ตู้ไว้
มีหยังหมูแดง
ว่าแม่
<laughs> สบายดี
เออ
จูดขี้เหงื่ออยู่เนาะทางนี้ ว่าก็ได้ทางขึ้น
ดีมั้ยแต่ว่าเฮา
เอาขอโพดเกิบได้ขึ้นเทิง
สามตัวห่อสามตัว
เออห้องละสามก็ได้หรอ
หนึ่งสองสาม
บัดสูงก็สูงโพดเนาะพอก็ได้นี่บัดต่ำก็ต่ำโพดเนาะ
บ่ได้
ตัดไม้ถ่าลุงซูนเนาะลุงซูนยังขับป่าอยู่ตอนนี้
ใส่สามหรือใส่สี่
สาม นี่เนี่ยมึงส่งมัน
แทกแล้วว่าแหละ ใส่ตัวได้ก่อนเดี๋ยวนี้ใส่ตัวนี้บ่
ตีจนมันเร็ว
อ้าวบ่แม่นเฮาตีห้าอันนี้ก่อนบ่
บ่นี่ไอ้ตัดขาบ่ให้หลอดเฮ็ดแบ่งหน้าที่กันมันจึงว่า
แม่น
ได้คือกันเนาะ
แทกแล้วแหละ
ให้50 50
ภาคนี้เพิ่นกา อันน่าใส่เลยเนาะขอบทั้งเทิงมัน จักก็จะเอิ้นแนวใดสะดวงก็เอิ้นบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะ
แต่งหน้า
<laughs> แต่งหน้า
ชี้หน้ามันให้มันพากระจาดหยอดลงมาใส่หมูไว้ฮะ
โดย มืดๆเลยเนาะพี่น้อง แนมเบิ่งแต่ไกลก็งามเด้
โอ้ใช่งามอยู่
อันตัดเห็ดห้าวมาแล้ววะตัวนี้นะเห็ดอันห้าวอันนี้มันวะ
นี่ฮาวมันหาใส่
ทั้งหลังนะวะ
ติ่ง
หรือสีใส่อันนี้
บอสตัวนี้ไอ้ที่ตอกตัวนี้ก่อนตอกกันตีนอันนี้มันไว้ก่อน
ใส่นั่นแหละ ใส่นั่นแหละ
โอ้
คอยไหม
ใส่ช่องนั้น6ตัว
โดย มื้อนี้กะสิพาลุงหลอดกินแกงหน่อไม้แล้วมื้อนี้ตอนเที่ยง สาวลายใหญ่อันเมื่อเอาหน่อไม้อยู่เฮือนแม่เพิ่นเนาะมาแกงมื้อนี้หน่อไม้สด แกงใส่ผักขาบ่หลอดกินได้อยู่บ่ เฮาก็สิมอบเงินให้บ่หลอดเพิ่นเลยเนาะ เป็นจำนวนเงินอยู่500,000กีบเนาะ ขานอนเผาเครื่อง โอ้มื้อนี้เพิ่น ขนาดได้ลุงหลอด อันนี้ก็อาบหลอด เงินเนาะทางแม่วิเพิ่น้ฝากมาให้ค่ะนอนเผาเครื่อง11คืนเนาะเป็นจำนวนเงินอยู่500,000ก็อยากให้ทางบลอดขอบบุญขอบคุณแม่วิแม่ซี่ทีมงานทุกคนเนาะอยู่ฝั่งไทย
โอ อ๋อ อ๋อขอบคุณขอบคุณเนาะอันแม่วิแม่ยังขอแม่วิเนาะแม่นบอก
โดย แม่ วิ
แม่วิเนาะ
ทีมงานทุกคนอยู่ฝั่งไทย
ทีมงานทุกคนนั่นแหละ
โดย
ที่อัน ฝากน้ำใจมาให้เล็กๆน้อยๆ
<laughs> ดีใจลุงก็เห็นยังมาถึงนะตอนนี้
เออ เว้าก็บ่เป็นดอก
โดยว่าเป็นหยังเนาะ
คือกะกะอยู่ เอา
โดย
ให้เพิ่นโชคดีแล้วเนาะคิดหยังก็ ให้ได้จังใจปรารถนา
โดย
คิดเงินก็ให้ได้เงินคิดคำให้ได้คำได
โดย้ มีแห้งเห็ดเวียกแล้วบัดนี้ได้เงินแล้ว
เออมีแห้งแล้ว เท่านั้นเด้อบ่จังได้เว้า
โดย โดยโดย นะ
เว้าหลายก็บ่เป็น
โดย
เข้าชื่อๆ
โดย
ผูกแขนอยู่ไส
พอได้ไปผูกคอต่อแขนเป่าอุบลมา
เออ
โดยโดยโดยเนาะกาสิให้เพิ่นเฮ็ดเวียกก่อนเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้เนาะเนาะ
สิได้ทำงานต่อบัด
โดยทางในนี่ก็ยังบ่แล้วเนาะ บ่ฮู้ว่ามื้อใดทางลุงเพิ่นสิใส่เนาะหรือว่าเฮ็ดห้าวระเบียงแล้วหรือว่าแนวใดก็ยังบ่จักเนาะก็ถ้าเบิ่งกันอีกเทื่อหนึงเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
โดย
เดี๋ยวตัดใจ ที่เป็นเลขของนาย
ห้าวผนักก็แล้วเลยเนาะสามห้าวเนาะห้าวระเบียงเนาะพี่น้อง อยู่ลาวห้าวก็เอิ้นห้าวผนักเนาะลางคนก็คือสะดวงก็เอิ้นเนาะ ห้าวผนักหรือห้าวระเบียงเนาะโดย ทางนี้ก็แล้วแล้ว
เออดอด เลย
ลุงซูนไปใส่น่ะไอ้มั่ม
บ่ได้บ่นี่
บ่ถึงเอาเป็น
เฮ้ย
เมื่อกี้นี่ก็สะดวงไปตลาดเนาะไปซื้อเครื่องมาใส่แกงหน่อไม้เนาะ อันลุงซูนเพิ่นออกมาเลย
บ่ถึง
เพิ่นนั่นเนาะไอ้มั่มลุงซูนไปใส่
ลุงชูไปตัดไม้บันได
โอ้เพิ่นออกมาเลยมันบ่
เพิ่นมาบอกว่า มาบอกให้งานแนะนำงานให้แล้วเพิ่นเมื่อ
โอ้โดย
ด่วนด่วนเพิ่นว่าด่วนด่วน
นี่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 เอาเดี๋ยว
สะดวงไปตลาดกินนี่บ่ได้อันนั้นกับเพิ่นเนาะ
นี่ เมียนเฮ็ดทำ 90เมียนเฮ็ดเสาตั้งมันซะ ตัวยาว
มันจะได้งานเพิ่น
ห้อยแนวมันได้
อันนี้ก็ ระเบียงบันไดเนาะเห็ดห้าวจับเนาะ
ตัดหมดละเมิดได้ เออ
ห้าวจับอยู่เทิง
เพิ่นมาบอกงาน
โดย
ในกับเพิ่นตัด
ผู้ใดเนาะแนมไปคุ้นๆหนาเนาะผู้ใส่อัน เสือสีเรื่องรวงปกครัวพุ่นนะ ตอนนี้ก็กำลังเคิงเฮือนปะนางอยู่เนาะทางสร้างเพิ่นมาเคิงให้ ก็คืออ้ายเคยบ่าวหลอดเองแม่นบ่บ่าวหลอด
อืม
อ้ายเคยบ่
บอก
อ้าวแนวได้สะ
คนเรื่องเคย
โอ้ <laughs> เพิ่นนี่ก็พอแล้วเลย
คนที่รู้จัก
เพิ่นที่รู้จัก แบบนี้ก็มีบ่ <laughs> เสียขึ้นบ่ ซอยปะนางเพิ่นเนาะปะนางบ่มีผู้ซอยเนาะ ทางนั้นแดดก็เข้าโฮมในเด้อทางนั้นเด้อ <laughs> บ่ได้พักผ่อนบ่
เดี๋ยวมันเนาะ
แล้วเลยเนาะเห็ดอันเฮาระเบียงมื้อนี้เนาะ
มื้อนี้ก็แล้วแล้วก็สิใส่
โอ้ย ทางไอ้แสงเพิ่นเนาะ
สีหน้ามันหน่อยนึงใส่สีหน้ามันไว้แล้วก็สี
โดย
ได้แอมตัวเทิงๆนี่คันมัน น่ะไป
สบายดี ผู้ใดน้อนี่น้อ เด้อ เข้าห่มก่อนเด้อเข้าห่มก่อน <laughs> เด้อ
ตอนนี้หาใส่มันก็ได้เด้ นะความหมายของ
ได้
เอาเอื้อยนี่แหละจะหน่อยผักกินข้าวเด้อ
มันเพียงกับเสานี่ แล้วก็ตั้งเสาขึ้นจับสาก ตั้งเสาขึ้นปั๊บ50 เซน อันนี้ก็50 เซนแล้วก็ตาย
โดย
อันนี้ใส่สองอันเหมือนเขาคูดแล้วคูดแล้ว ใช้ไม้เม็ดแทกได้ให้เขานะ60นี่ แทกจากคุ้มมานี่30อันนี้ก็30อันนี้30 60
ตอนนี้ก็พากันพักผ่อนเนาะมาอันนี้ให้ปะนางก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
คุ้ม 60 แล้ว
สิห้ามเสาดินออกเลยสิให้เพิ่นขุดเสาเนาะขุดหลุมไว้เนาะ
เขาไม่ได้ออกบ่ได้อ อกสิ
มาซอยปะนางก่อน
ออกก็ได้ดอก มันบ่ได้ถือเสา ออกให้ยัง
ถือกสิคุดคุมนี่เด้มันกรีดหามออกเลย
เฮ้ยหน่อยเดียวซื้อนี่เว้ย ดึง งัดไปนะ
เวเสาออกซื่อๆบ่
ได้พี่เอา
คิดว่าสิหามออก
เอาไม้
ไม่งัดเอาแหละ
งัดก็ได้นะ
พี่น้องเอ้ย จะไปใส่ เรจะมา
เนี่ยเติบได้
6 เมตร
สำคัญอยู่นะ
สำคัญเก้าเสาคือกัน อันตอกลักอันนี้ตอกเนี่ยได้ลุง
เสา
ตอกไม้ไว้บ่
ดอกไม้คุ้มไว้แล้วก็แทก60 60
โอ้ มันขุดคุ้มเสาไว้เนาะ
60พอแล้ว
ทั้งสร้างเพิ่นก็บ่ได้ตอกไม้แป้นใส่เนาะเฮ็ดแผ่นพังเนาะ เพิ่นแทกแบบนี้เลย แต่ว่าสะดวกภัยมันเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสะดวกแบบนี้เนาะ
จับระดับกับที่ยักแป้นยังเฟื่องแป้น
เรื่องแป้น
เอาไปแค่ไหนเขา เท่าไหร่ก้นมาฮะตีนมาฮะ
10ก็พอแล้ว
ฮะ
ตีนมัน60สี่แจมันคน โอ้เจ้าเหลี่ยมง่ายกับเท่นะ60 60
เท่าไหร่60บ่
เอา60ก็ได้แล้วตีน โอ้ยมันบอกว่ามันสิแน่ มันก็60คนละตีนมัน บาท10คนละ
อร่อยคือบ่นุ่งเสื้อแขนยาวเนี่ยบ่แหมแขนบ่
มันแดดทนฝน
จะพ่ออะไรจะเป็นไข่ดูเสื้อแขนยาวก็บ่ใส่
โอ้โหคิดแนวแล้วสิ
นี่บ่เหลี่ยมมัน
นี่
นี่บ่พูด
นี่เด้อเอา
เหลี่ยมในบ่ตัวนี้
ฮะ
นี่
เหลี่ยมนอกเนาะ
มีแต่ตีออกนอกมานะ
ระวังเด้อบ่หลอดอะไรจะหน่อยแอวจะรุดอีกได้อฮะ
ได้เดียวมั้ง
เพิ่นผู้เจ็บแอวนี่ <laughs> ย่อผู้เดียวแอวรุดได้
แม่ง มันเป็น6 เมตรบ่แม่นเราเหลี่ยมนอก
เอาเหลี่ยมนอก
เหลี่ยมนอก
ตีเข้าในหมด ตีเข้าในหมดเข้าใจบ่คุดเข้าในหมด
ก็คุดเข้าในเหลี่ยมเช้านอก
เหลี่ยมนอก
นั่นแหละมันจึงทึกนี่ ที่มันได้แล้วหรอ พอเหลี่ยมมันอยู่ในเสามันอยู่ในนี่
มันยังบ่ได้ได้
ยังเจาะ
นี่กับมันออกมาหน่อยหนึ่งสิ โอ้
เอา60เนาะ เดี๋ยวนี่
เขาออกไม่
วิทย์แล้ววิทย์แล้ว
บอก มันถึงค่าไม่เด้
วิทย์เลยได้นี่
ไม่ห้อง
โอ้ยไม่เขาเลื่อยออก
นี่ได้บ่
ไม่กระแต
ใช้เสียง
เขาเลื่อยออกแน่
บ่มันเลื่อยยากอันเวออกก็ได้
นี่มันดอกแล้วนี่
โอ้ยมันบ่ได้
ผ้าซับออกก็ได้แล้ว
วิทย์บ่บลอด
ซับแน่
เพราะไม่ไกลหัวมันนั่น
เดี๋ยวแล้ว
เอาตัวนี้ออก
อันนี้ก็
เอาเฮ็ดนะครับ
เหลี่ยมใน
มัมเฮ็ดนะครับ แบง เฮ้ยบอดขีดมัน
เราขีดแต่นั่นให้
เอาก็ขีดเลยดิ
ขีดดำมันแล้ว
นี่เด้นี่กระตีนมัน
เออครับ
ในไม้ในไม้ฮะในไม้น่ะ
นี่เด้ นี่ก็นี่ มันก็เป็นสี่แค่
ในไม้ในมือเจ้านั่นไอ้มั่มแล้วขีดไม้ในมือเจ้าหัน
นี่ถึงเลย
แทกเอาสำนะ
เอากับแนวนี้ นี่มันก็เป็นชีแจ ถึงแล้ว เอาอันนี้ก็นี่
อ่ะบ่แม่นบ่ละไม้ใส่ในมือฮะไม้ซองอันหันละไม้ใส่ซองบอนเลย
เออรวมหมดนั่นแหละ
มันก็รวมหมดแหละนี่ใจกลางครึ่งมัน
แม่นบ่
นี่วางไว้แนวนี้ นี่
แต่ตัวนี้บ่เอา
นะ
เราขีดไว้ตัวนี้
ตัวดำบ่
เอาก็ได้กระดูกพุดนั่น
คันดูคุดเอา
แต่เฮ็ดข่อยงงหลายเจ้าก็
นี่นี่ก็ถือ
นั่นล่ะ
เอางงอีกแหละ
เท่าไหร่ไง อันนี้ต่อดู
ยังโตยัง
อันนี้แหละ
โตยัง
ต่อกับปานางนี่แล้ว
โตพุดนี่
แม่น
มันก็คล้ายๆน้ำมัน
มานั่งเอาหน้ามา
นี่
พูดเลยบ่นี่
สบายดีปานางสาวลายใหญ่
ไป
เอาเลย
สะดวงก็ลืมสบายดีนะพี่น้อง
ไปนั่งเอาหน้ามาไป
ปะเต็งอยู่น้ำมา
เอามากินทางนี้น้อยหนึ่งก็ได้นะนี่
มันว่าอันนี้เขาเจ้าอยู่ในที่ตัวนี้อันนี้หน่อยหนึ่งก็ได้เพราะตีมันอยู่ใน เขาที่ได้ขยับมากนะ
บ่
เอาในนี้ก็ได้
ออกมาพี่ออกพี่นั่นตีออกมาพี่เด้อเพียกนะมันอยู่บนความมือหมดเพียกนี่ เพียกนะมันอยู่ความมือหมด ตัวนี้นะมันอยู่ความมือหมด
เอาค่ะพี่บ่นี่คุ้มนี่
นี่แล้วตีนเท้าเลยนี่เหลี่ยมเท้าเลยนี่
เออเออ เออเดี๋ยวเช้า
ตีนเท้ามันอยู่ในถ้าเจ้าจะไปขี่ไปนี่มันบ่ได้
เออ มันกว้างทางพี่โพด
แบบเวลามันขี่เสียนเท้าบ่ได้ แสดงว่า
เอาดีๆเด้อสั่งเด้อ
แต่มันลืมหน่อยหนึ่งก็ได้ไม้ใหม่ก็ได้
สั่งมั่มเอาดีๆเด้อ
เพราะมัน ไม้อันนั้นก็ได้เข้าไปอีกก็ได้ทางนี้ทางตีเพียกนี่นะเออเออเออ
มานั่งค่ะพี่บ่
นี่แล้วนี่
เออเออ
นี่
เออไว้น้องไว้น้องเผื่อ
เขาจะขี่ใหม่
ทำไอ้มั่มเด้ไอ้มั่มเป็นผู้หมาย
เสีย
มาหมดนี่บ่
เมื่อคืนไม้ให้ไป
มื้อนี้เพิ่นอบผิวเนาะสาลายใหญ่อัดหน้าอัดตามื้อนี้
ตีนได้ชิดเสาได้
หน้าดำแห้งเรา แต่บ่มีเงินสิซื้อฮอตครีม
ระวังได้จะหน่อยหน้าขาวผัวว่าอันน่ะได้
เออคุณชี้แจงเขาบอกฮะ
หน้าดำแล้วพวก
ผัวว่ามีผู้บ่าวได้จะหน่อยน่ะแต่งตัวงามเด้
โอ้
นี่เคยเสมอแล้วบอก ว่านี่นะ
เออ
ฮะ
มันคืออย่างเงี้ย
เออเอา
แน่ๆเด้อบ่หลอด อย่ามันบ่แน่น
บ่ยังฉีดยืดอยู่
บ่
บ่ได้ยืด ภาษาแต่ อันนี้ที่ไม่กล้าแค่นี้ ไม่ เป็นได้สองตอน71 71 2 74
แต่คือหก
2 74 ได้
2 9 18
แล้วก็หก
เป็น
20เป็น20อ่ะ พากันเล่าบางสูตรแล้วหนึ่งเนาะตอนนี้
70
70เป็น70
กับ8 มิล 10 มิลออกจากห้อง เอาสอกใส่น้ำด้วย
ได้ไหมอันนี้ครับบ่ถึงสะบ่ตัวนี้นี่
ฮะ
ถึงเลย
มันขี้ลายกันไปเห็ดอันเดิม
อ้าวยังสิตัดส่วนมันออกบ่แม่นบ่
อันนี้มันได้สองอัน
ตัด อืม
ใส่คานด้วยมันแน่นเนาะที่เขา มันได้สาม คือเขาที่ใส่อันหนึ่งบอกให้เรานี่
เลิก
เนาะ
ใส่หั่นแหละ
ใส่อันหนึ่ง
ใส่แล้ว
ใส่หั่นแหละ
งานพวกใส่รถ
แล้วต่อก้อนเลยค่อย แล้วบอก
โอ้ทางเพิ่น ทางนะพากันขุดคุ้มเนาะแล้วก็ได้6คุ้มเนาะยังอีก3คุ้มเป็น9คุ้มเนาะ ทางปานาง ป่าสมบัติ แล้วก็ลุงม่วนเนาะน้องดอกคูณแม่สะดวงกระซอยสลาใหญ่กระซอยเนาะเมื่อกี้นี้เนาะ ซอยเพิ่นขุดให้มันทันย่อมืออื่นนะพี่น้องเนาะโดย
อ๋อยกเบิ้ลโลกยังสิไปให้เรา
เที่ยงแล้วบ่
อย่าเข้าอย่าเข้าอย่าเข้านี่กันกลาง
ตัวสั่นหรือเปล่า
มองเป็นได้สองอันเลย
เพิ่นสิตัดเด้
ยิบรอด ยิบแล้วก็ตัดเอาแต่ว่า
คือบ่เอาเลื่อยตัดอยู่เทิงเลย
เออตอกซะก่อนโลดเอาโลด
ตอกแล้วจึงตัด
พลิกเสาก่อน เอาโลด
โดยเนาะบัดนี้สะดวกก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องเนาะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สะดวกนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สะดวกในคลิปต่อไปเนาะโดยขอบคุณ FC สุขุสุขคนเนาะที่เบิ่งคลิปสะดวกแต่ต้นจนจบที่บ่ข้าม โฆษณาเนาะขอให้ FC สุขุสุขคนซื้อได้ขายมาเนาะเฮงๆรวยๆโดยก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแม่วิแม่ซี่ทีมงานทุกคนอยู่ฝั่งไทยเนาะ ที่ซอยเรือแม่สะดวงที่เมตตาแม่สะดวงเนาะทุกอย่างเนาะ โดยขอให้แม่มีความสุขกายสบายใจเนาะแม่ให้ลูกมาสำได้ก็ขอให้กลับคืนไปหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะ เดินทางไปไสมาไสก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเนาะโดยบัดนี้เฮาก็ตอกระเบียงแล้วเฮาก็สีตอกอันนั้นสีหนามาเลยเนาะตอกไม้ใส่เนาะตอกขอบไม้แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ โดย สะดวงกะสีซอยเพิ่นจับไม้จับหยังเนาะโดยจากคลิปนี้สะดวกขอตัวไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสบายดีเด้อ
สบายดีสบายดี
สบายดี
โดย